สวัสดีค่ะ พบกับ Lanna Oriental Tour นะคะ วันนี้อยู่กับจันแล้วก็
พี่เอ๋ค่ะ
วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวเชียงใหม่1วันกับ Lanna Oriental ค่ะ ที่แรกที่เราจะไปนี่คือที่ไหนคะพี่เอ๋
วัดโลกโมลีค่ะน้องจันเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปไหว้พระกันค่ะ
แล้วก็ไปกินด้วยใช่ไหมคะ มันอยู่ใกล้ๆแถวนี้หรือเปล่าคะ
ใช่แล้วค่ะ เราเดินไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้วค่ะน้องจันไม่ไกลจากโรงแรมด้วยนะคะ
อ๋อ งั้นเราไปเดินกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลยนะคะ
ไปเลยค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่หน้าวัดโลกโมลีแล้วนะคะ พี่เอ๋รู้ไหมมาวัดเนี้ยต้องทำอะไรบ้าง
ต้องทำยังไงบ้างคะน้องจัน
ก็ต้องมาขอพรเรื่อง ความรักไงคะ ไปเลยค่ะ อืม
วัดสวยมากเลยค่ะน้องจัน
สวยมากค่ะ ก็หลังจากที่เราไหว้เทพแห่งความรักไปแล้วนะคะพี่เอ๋ ถ้าพี่เอ๋อยากให้คำอธิษฐานของพี่เอ๋มันแรง มันสมดั่งใจเนี่ย เราก็ต้องไปห้อยโคมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นกันเลยพี่เอ๋
ดีเลยค่ะ โอเค
ก็มาถึงจุดแขวนโคมกันแล้วนะคะ แต่การแขวนโคมเนี่ยจะมีเฉพาะประเพณียี่เป็งหรือประเพณีลอยกระทงเท่านั้น งั้นเดี๋ยวเราไปเสริมแรงอธิษฐานกันเลยค่ะพี่เอ๋
ไปกันเลยค่ะน้องจาน
พี่เอ๋เดินจนเหนื่อยแล้วแต่หิวมากๆเลย มีร้านอะไรแนะนำไหมคะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวพี่เอ๋พาไปทานร้านข้าวซอยคุณยายนะคะอยู่ใกล้ๆตรงนี้เองค่ะอร่อยเด็ดมากเลยค่ะ
ร้านข้าวซอยคุณยายใช่ อยากไปแบบเร็วๆอะค่ะ ได้ไหมหิวมาก
ไปกันเลยไหมโอเคไปกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ถึงแล้วน้องจานร้านข้าวซอยคุณยาย
ข้าวซอยคุณยาย
ไปค่ะเดี๋ยวไปกินกันไป
ได้ค่ะ ไปเลย
แล้วเราก็มาถึงที่ร้านข้าวซอยคุณยายแล้วนะคะเราสั่งเมนูข้าวซอยคุณยายมาแล้วนะคะเรามาดูกันค่ะข้าวซอยเนื้อนะคะดูชิ้นใหญ่มากๆเลยนะคะแล้วก็ข้าวซอยน่องไก่น่องใหญ่มากเลยอันนี้คือน่ากินมาก และมีขนมจีนน้ำเงี้ยวให้เราทานด้วยนะคะ น่ารักมากเลย เป็นยังไงบ้างน้องจานร้านข้าวซอยคุณยายอร่อยไหมเอ่ย
อิ่มมากค่ะแล้วก็อร่อยมากด้วย
โอเคงั้นเรากินข้าวเราก็ต้องไปกินหวานเดี๋ยวพี่เอ๋จะพาน้องจันไปกิน จิบกาแฟแล้วก็ขนมหวานที่ร้านคำจันคาเฟ่นะคะหลังจากนั้นเราจะไปนวดกันน้องจันชอบนวดไหมคะ
ร้านคำจัดคาเฟ่ ชอบมากเลยค่ะเมื่อยมากเดินมาทั้งวันแล้ว
โอ้เดินทั้งวันเลยต้องไปนวดแน่นอนอันนี้
ใช่ค่ะ
ร้าน Lanna Oriental Massage ที่โรงแรมนี่เองโรงแรม Lanna Oriental เดี๋ยวเราไปกันเลยนะไปกันเลยป่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ ไปเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านคำจัดแล้วนะคะเราจะสั่งอะไรบ้างพี่เอ๋
เดี๋ยวเราจะสั่งกาแฟแล้วก็มี signature ของที่ร้านด้วยแล้วก็ขนมไทย
โอ้ไปกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ แทนแทนแทนน้องจานี่ไง
ว้าวพี่เอ๋น่ากินมากเลย
ขนมหวานที่ร้านคำจันคาเฟ่ที่เอ๋อยากพาน้องจันมาทานเนี่ยค่ะ
สุดๆไปเลยอันนี้อะไรเนี่ยคะน่ากินมาก
อันนี้จะเป็นเค้กฝอยทองค่ะหวานน้อยสำหรับคนที่ไม่ชอบทานหวานค่ะ
แล้วสีสีนี้ล่ะคะน่ารักมากเลยอะไรเนี่ย
สีตัวนี้ก็จะเป็นออนรัวกุหลาบค่ะ
อันนี้ได้ข่าวว่าเป็น signature ของที่ร้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วมันคือสังขยาฟักทองนั่นเองหวานน้อยด้วยนะคะ
เออต้องลองทานแล้วแล้วอันนี้อะไรเนี่ยคะพี่เอ๋
อันนี้นะคะจะเป็นไส้อั่วสปาเกตตี้หรือสปาเกตตี้ไส้อั่วค่ะเป็น signature ของที่ร้านคำจันคาเฟ่เลย
ว้าว
น่าทานไหมคะ
น่าทานมากค่ะส่วนเครื่องดื่มของจันนะคะก็จะเป็นคาราเมลแมคคิอาโต้ค่ะ
ของพี่เอ
ของพี่เอ๋ล่ะ
จะเป็นชาเขียวเป้าค่ะอันนี้นะคะผสมผสานจากชาเขียวและน้ำมะพร้าวแล้วก็เนื้อมะพร้าวอ่อนด้วยโอ้โหลงตัวมากๆเลยเนี่ยลองขอชิมก่อนนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะตั้งแต่เช้าเอ๋พาไปไหว้พระที่วัดโลโมลีมานะคะตอนเที่ยงเอ๋พาไปทานข้าวซอยร้านคุณยายตกบ่ายนะคะไปจิบกาแฟและขนมที่ร้านคำจันคาเฟ่ตอนนี้บ่ายแก่ๆแล้วเอ๋อยู่ที่ Lanna Oriental Massage เป็นร้านนวดนี่เองเริ่มเมื่อยแล้วค่ะเดินมาทั้งวันมานวดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือบรรยากาศในร้านนวดนะคะตอนนี้อุ๊ยมีลูกค้านอนนวดอยู่ด้วยค่ะเราต้องเบาๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเอพาไปดูบรรยากาศภายในร้านนะคะตามมาเลยค่ะ อันแน่น้องจันแอบมาอยู่ตรงนี้นี่เองไหนบอกพี่เอว่าจะมาเข้าห้องน้ำไง
อืม
เป็นไงบ้าง
สบายมากเลยพี่เอ๋รู้ไหมตอนนี้เขามีโปรโมชั่นด้วย
โอ้
add ไลน์ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเท้าไทยหลังไหล
โอ้เยี่ยมไปเลยพี่เอ๋อยากนวดพอดี
รีบ add เลยพี่เอ๋
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะพอดีอยากนวดอยู่พอดีเลย
ใช่มานวดด้วยกัน
ค่ะ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ในช่อง YouTube ของเรานะคะ ถ้าอยากให้เราไปเที่ยวไหนในเชียงใหม่ คอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะคะ วันนี้ขอจบไปก่อนนะคะ
ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย